ครับสวัสดีครับทุกๆท่านเนาะเดี๋ยวมาข้อนี้เป็นข้อที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับข้อนี้เป็นข้อที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นข้อคล้ายๆกันกับตอนที่เราเอา tension ดึงตัวฐานของรถถังหรือเขาเรียกว่า tractor นั่นแหละฮะ ไม่เป็นไรครับผมเราว่าเวลาที่เจอลักษณะอย่างนี้เราต้องดูค่ะ equilibrium of particle ดูก่อนว่าแรงเนี่ยเขาไปรวมกันในจุดไหน เมื่อแรงไปรวมกันที่ตะขอที่เป็นตะขอ A ทุกท่านครับเราก็คิดพิจารณาว่าไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ไอ้ตะขอ A มันกำลังดึงไอ้แพลตนะครับอ่าฟอร์มเนี่ยที่เป็นยูนิฟอร์มเนี่ยดึงแผ่นนี้เนี่ยที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมแผ่นนี้มีมีน้ำหนักนะครับมีมวล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ดังนั้นครับเมื่อพิจารณาที่จุด A นั้นต้องมีแรงดึงขึ้นเนี่ยฮะแรงดึงขึ้น แรงดึงขึ้นมีค่าเท่ากันกับเพื่อจะให้ระบบนี้สมดุล ที่ตะขอต้องมีแรงดึงขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง แล้วก็มีค่าเท่ากันกับกับทุกท่านครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันในทิศชี้ขึ้น นะเมื่อมองทั้งระบบเนี่ยมองทั้งระบบนะครับมองทั้งระบบให้ทุกตัวเป็นแรงภายในหมดจะมีแค่สองแรงเท่านั้นก็คือแรงนะครับเนื่องจากน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ดึงลงมาข้างล่างนะครับแสดงว่าเพื่อให้วัตถุสมดุลไอ้ตะขอก็ต้องมีแรง tension ดึงขึ้นไปด้านบน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง เปลี่ยนออกมาเป็นนิวตัน โอเคล่ะครับเราได้ออกมาแล้วหนึ่งแรงทุกท่านครับตัวต่อมาเราบอกว่าทุกตัวนี่เป็นเชือกหมดเลย เมื่อทุกตัวเป็นเชือกหมดแสดงว่าไอ้ทุกตัวที่ออกมาก็คือเป็น tension ทุกตัวไม่ว่าจะเป็น เอฟ บี ครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ครับและไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี ครับทุกท่านทุกตัวเป็น tension หมดและพุ่งออกมาจากจุด A หมดเลย เป็นแรงดึงและพุ่งออกมาจากจุด A เอาละเราก็บอกว่ามันจะไปยากอะไรล่ะ ส่วนยากของเรื่องนี้คือการเขียนแรงออกมาในลักษณะที่เป็น force vector ก็บอกว่าขนาดของแรงแรง force vector เกิดจากขนาดของเขาไปคูณอยู่กับ unit vector อยู่ไอ้ unit vector u คือ position vector หารด้วยขนาดของ position vector การหา position vector ก็เริ่มเอาจากเอาคิดอะไรมากก็เอาตำแหน่งปลายลบตำแหน่งต้น เดชะบุญจะรู้ต้นรู้ปลายได้อย่างไรนะครับก็ดูลักษณะของแรงนะครับปลายของเขานะครับก็อยู่ที่จุด A ส่วนต้นเราก็มาพิจารณากัน ให้จุด A เป็นจุดศูนย์ศูนย์ครับดูจุด B ครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุด B ก็มีค่าเท่ากันกับ ดูแกน x ครับ วัดขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้ยาว หก แต่ตรงนี้หดลงไป สอง ดังนั้นที่ B ก็เลยออกมา x มีค่าเท่ากันกับ สี่ ดู y สิครับ ดู y ขอบของเขานี่ หก นะครับผม แสดงว่าพุ่งออกมาในลักษณะลบ y อ่าทิศทางลบก็คือเป็นลบหก ดู z สิครับ วิ่งลงมาให้ a เป็น ศูนย์ ศูนย์ เขาวิ่งลงมาทั้ง สิบสอง ก็คือกลายเป็นลบ สิบสอง ครับทุกท่าน เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง ยังไงก็ไปดูกันต่อที่ตัว C นะครับ ตัว C นี่พุ่งออกไปนะครับ ขอบนี้คือ หก ดังนั้นของ x ของ C ก็คือลบหกครับ ดู y กันก่อนนะครับ ดู y แกน y ของเขานี่ไปหา C นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ยาว หก แต่วัดออกมาจากขอบ สอง แสดงว่าทิศทางในแกน y วิ่งลงไปนั่นก็คือลบสี่นะครับทุกท่าน อ่า ลบหก ลบสี่ ส่วนตัว C ก็เหมือนเดิมครับ ตัว Z ก็คือวัดลงมาดิ่งลงมาเป็น สิบสอง เลยกลายเป็นลบสิบสองครับ D ก็คล้ายๆกัน D ออกมาก็ออกมากลายเป็นวัดขึ้นไปนะครับ วัดไปในทิศทางแกน x ที่เป็นทิศทางเป็นลบ ก็เลยกลายเป็นลบสี่ครับ ในลักษณะแกน y ออกมาเป็นบวกครับ ก็เคยกลายเป็นอ่าบวกหกครับทุกท่าน บวกหก และก็แกน z เหมือนเดิมคือลบสิบสองครับ เอาละแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ ที่จริงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว สามารถหา force vector ของแต่ละตัวได้หรือเปล่านะครับ เอาละ เราก็เริ่มกันเลยว่า ไอ้ เอฟ บี นั้นนะครับ แรง เอฟ บี หาได้จากขนาดของ เอฟ บี ไปคูณกับ position vector เมื่อให้ A นี่เป็นจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ดังนั้น จุดปลายลบจุดต้น จุดปลายของ B ก็ สี่ ครับ สี่ ไอ และก็ไปลบ หก เจ ครับ แล้วก็ไปลบ สิบสอง เค ครับ ทุกท่านครับ ส่วนด้วยขนาดของเขาก็คือ สี่ ยกกำลังสอง บวกลบ หก ยกกำลังสอง บวกลบ สิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ใส่รูทออกมา ออกมาจะกลายเป็น สิบสี่ นะครับ อ่า บวกกันได้ หนึ่งเก้าหก ถอดรูทมาเป็น สิบสี่ ดังนั้นเมื่อพิจารณาออกมาเลยกลายเป็นว่า ไอเวกเตอร์ เอฟ บี ก็กลายเป็น สี่ ครับ เอฟ บี ส่วน สิบสี่ ไอ ครับ ไปลบกับครับ ลบหก ครับผม ส่วน สิบสี่ เอฟ บี แต่ในลักษณะ J ครับ แล้วก็ไปลบส่วนลบ สิบสอง ส่วน สิบสี่ ครับ เอฟ บี อยู่ในลักษณะแกน K โอเคครับ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นสักเล็กน้อย ฟ้าบนะครับ โอเค ทุกท่านครับ ลักษณะตัวต่อมาที่เราต้องการพิจารณาเราก็ต้องบอกว่า แล้วได้ เอฟ บี และ เอฟ ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือขนาดของ เอฟ ซี นั่นแหละครับ ไปคูณอยู่กับลบ หก ไอ ครับงวดนี้ และก็เป็นลบ สี่ เจ ครับ และก็ลบ สิบสอง เค ครับทุกท่าน หารด้วยขนาดของเขานี่คือ position vector ปลายลบต้น ขนาดตัวเลขคล้ายๆกับตัวด้านบนเลย จับยกกำลังสองและถอดรูทก็เหลือเพียง สิบสี่ เท่านั้น ดังนั้นเลยกลายเป็นครับลบหกส่วนสิบสี่ เอฟ ซี ไอ ครับ และก็ไปลบสี่ส่วนสิบสี่ครับ เอฟ ซี นะครับ J ครับ และก็ไปลบกับ สิบสองส่วนสิบสี่ ครับ เอฟ ซี เค ครับทุกท่าน เท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังมีอีกตัวหนึ่งก็คือได้ทั้ง F ครับ ได้ทั้ง D ก็เลยมาว่า F D ครับ ปลายลบต้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้นของเราเป็น ศูนย์ ศูนย์ จุดปลายก็เลยเอาตัวพิกัดของเรามาเขียนได้เลย ก็เลยกลายเป็นลบสี่บวกหก ลบ สี่ ไอ บวก หก เจ ลบ สิบสอง เค ส่วนด้วยครับ ตัวเลขตัวเดิมเลยก็ส่วนด้วย สิบสี่ ตัวเลขมันคล้ายกันนะจากตัวด้านบนเราเลยส่วน สิบสี่ เลยนะครับ โอเคมาถึงขนาดนี้ก็กลายเป็นลบสี่ส่วนสิบสี่ เอฟ ดี นะครับ I ไปบวกกับ หก ส่วนสิบสี่ เอฟ ดี เจ แล้วก็ไปลบกับ สิบสอง ส่วนสิบสี่ ครับ เอฟ ดี เค ครับทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอ ผมลืมใส่หมวกทุกตัวเลยนะครับ อ่า ถ้าไม่ใส่หมวกก็ให้เขียนเป็นตัวหนานะครับ ก็เขียนเป็นเวกเตอร์ธรรมดา โอเคล่ะมีอีกแรงหนึ่งที่ทุกท่านรู้จักก็คือแรงเนื่องจากน้ำหนักเนาะ แต่เราย้ายขึ้นไปเป็นแรง tension อยู่ที่จุด A แล้ว นั่นก็คือ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ในทิศทาง K ครับทุกท่าน เอาละเอามารวมกัน เราบอกว่าเนื่องจากสมดุล เมื่อวัตถุนี้อยู่ในลักษณะสมดุล แสดงว่าซิกมา F sub x นั้นจะมีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็คือ component หน้า i บวกกันมีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ โอเค ก็เลยกลายเป็น สี่ ส่วนสิบสี่ เอฟ บี และก็ไปลบกับ หก ส่วนสิบสี่ เอฟ ซี แล้วก็ไปลบกับ สี่ ส่วนสิบสี่ เอฟ ดี ออกมามีค่าเท่ากันกับศูนย์ ถ้าเขาอยู่ในสมดุลจริงๆนั้นก็แสดงว่าซิกมา F sub y นั้นมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ก็คือลบหกส่วนสิบสี่ เอฟ บี ลบสี่ส่วนสิบสี่ เอฟ ซี แล้วก็ไปบวกหกส่วนสิบสี่ครับ เอฟ ดี ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ โอเคนะครับ ต่อครับ ต่อ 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 ถ้าเขานะครับสมดุลจริงๆ อีกหนึ่งตัว component สุดท้ายละครับ ก็ sigma F sub Z ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็คือว่ากลายเป็นลบสิบสองส่วนสิบสี่นั้นของ เอฟ บี ไปลบกับ สิบสองส่วนสิบสี่ ของ เอฟ ซี และก็ยังไปลบ สิบสองส่วนสิบสี่ ของ เอฟ ดี แล้วก็ไปบวกกับ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับทุกท่าน ไม่รู้ค่าอยู่สามตัวมีสามสมการหาได้แน่นอน เมื่อหาออกมาได้แล้วทุกท่านก็จะรู้ว่า นะครับ เมื่อหาออกมานะครับ พยายามแก้สมการก่อนนะ คงไม่แก้ให้ดูนะครับดังนั้น เอฟ บี นั้นจะมีค่าเท่ากันกับขนาดของเขา แปดห้าแปด นิวตัน ส่วน เอฟ ซี ครับทุกท่านจะแลกมามีค่าเท่ากับศูนย์ และ เอฟ ดี ออกมามีค่าเท่ากันครับ เอฟ ดี ออกมามีค่าเท่ากับ แปดห้าแปด นิวตัน โอเคละ โอเคละนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เวลากำลังดี แต่ว่าก็จะนานหน่อยถ้าคนไหนเครื่องคิดเลขใคร แก้สมการไม่ได้เนาะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องคิดเลข บางมหาลัยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาใช้ เอฟ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ แก้สมการในลักษณะอย่างนี้ไม่ได้ บางที่เขาใช้เครื่องคิดเลขจอใหญ่ๆ กดลงไปก็ปุ้งถอดออกมา เรื่องนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอา concept ตัวนี้ให้ได้นะครับ ยังไงเสียเราก็เน้น concept ตัวนี้นะครับ ถ้าออกมาสามมิติเนี่ย concept นี้ได้ ไอ้สมดุลมัน sigma F sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma F sub y มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma F sub z มีค่าเท่ากับศูนย์ ยังไงก็น่าจะแก้ได้อยู่แล้วนะครับ ยังไงเอาตัว concept ให้ได้ เขียน force vector ได้ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับทุกท่านครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แชร์ไปให้เพื่อนๆ แชร์ไปให้น้องๆนะครับ แทนคำบอกรักในวันวาเลนไทน์ได้นะครับ ถึงวันนี้ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็ตาม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกไม่กี่ข้อแล้วครับ ก็จะบทบทนี้แหละนะครับ ไปเจอกันในข้อที่ ยี่สิบเก้า กันต่อครับผม อ่า และก็สำหรับข้อนี้ข้อที่ ยี่สิบแปด ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ